สวัสดีค่ะสำหรับ section แบบฟอร์มนะคะเป็น section ที่สร้างพื้นที่ให้ลูกค้าสามารถสอบถามหรือว่ากรอกข้อมูลส่งให้กับทางร้านค้านะคะเช่นเป็นแบบฟอร์มสำหรับการจองสินค้า แบบฟอร์ม ขอรายละเอียดจากลูกค้า หรือว่าจะเป็นแบบฟอร์มยืนยันการโอนเงินนะคะโดยในระบบเนี่ยจะมี 2 รูปแบบหลักๆด้วยกันนะคะซึ่งเป็นแบบฟอร์มมาตรฐานแล้วก็แบบฟอร์มที่เราสามารถกำหนดขึ้นเองได้นะคะโดยวันนี้เนี่ยอุ้มจะมาแนะนำเป็นการสร้างแบบฟอร์มด้วยตัวเองนะคะจะเป็นตัวอย่างของการสร้างแบบฟอร์มยืนยันการโอนเงินนะคะ ซึ่งมีการสร้างเมนูเอาไว้อยู่แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มโดยการที่คลิกเพิ่ม section ค่ะ คลิกที่เพิ่มเติม แล้วเลือกที่ section แบบฟอร์ม โดยระบบนะคะจะดึงเป็นตัวแบบฟอร์มมาตรฐานที่มีนะคะมาให้ก่อนในครั้งแรก ถ้าเราต้องการจะสร้างแบบฟอร์มของเราเองนะคะ ให้ไปที่มุมบนทางด้านขวามือค่ะ ไปแตะที่ฟันเฟืองแล้วเลือกสร้างแบบฟอร์มใหม่ จากนั้นเราจะต้องระบุนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือเป็นชื่อของแบบฟอร์มนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นชื่อสำหรับอ้างอิงในการที่ให้แอดมินเนี่ยเลือกนำไปใช้งานนะคะ โดยจะไม่ได้แสดงผลที่หน้าเว็บไซต์ เราก็ตั้งชื่อแบบฟอร์มได้เลย อุ้มก็จะตั้งเป็นแบบฟอร์มยืนยันการโอนเงินนะคะ ถัดมาค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวข้อแล้วก็คำอธิบายของตัวแบบฟอร์มนะคะ โดยหัวข้อตรงนี้จะแสดงผลที่บนหน้าเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นอุ้มจะตั้งชื่อเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อฟอร์มด้านบนนะคะ ให้เราคลิกมาที่สัญลักษณ์เครื่องหมายดินสอค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไข จากนั้นก็ตั้งชื่อแบบฟอร์มได้เลย เมื่อเรากดปิดนะคะ ระบบจะบันทึกให้เองอัตโนมัติเลย ส่วนคำอธิบายแบบฟอร์มก็แก้ไขเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ระบุลงไปนะคะ เช่น กรุณากรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วก็กดปิดได้เลย ถัดมาด้านล่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ หัวข้อของช่องรับข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกประเภทช่องรับข้อมูลได้ โดยระบบมีมาให้ทั้งหมด 10 ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าแต่ละส่วนคืออะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือ full name นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับในการรับข้อมูลที่เป็นชื่อนามสกุลนะคะ โดยสามารถใส่ได้สูงสุดคือ 255 ตัวอักษรนะคะ ถัดมาที่เป็นโฟนก็คือโทรศัพท์นะคะ ตรงนี้จะรองรับในการใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะได้สูงสุด 16 ตัวอักษรนะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบของอีเมลนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องใส่เป็น @gmail @hotmail.com นะคะ ส่วน text field ตรงนี้จะเป็นการ ช่องรับข้อมูลสั้นๆ เพียง 1 บรรทัดนะคะ เช่นแบบเป็นคำถามที่สามารถพิมพ์ตอบได้สั้นๆเนาะก็จะรองรับได้ 255 ตัวอักษรนะคะ ส่วนถ้ามีข้อความยาวๆที่เราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยพิมพ์เข้ามา ก็มาเลือกใช้เป็นตัว text area นะคะ สามารถพิมพ์ได้หลายๆบรรทัดเลย เช่นแบบเป็นที่อยู่หรือว่าเป็นคำตอบยาวๆ เป็นรายละเอียด เป็นหมายเหตุต่างๆนะคะ ถัดมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็น select นะคะ ตรงนี้นี่เป็นช่องรับข้อมูลที่เป็นแบบตัวเลือกจะเป็น drop down ขึ้นมานะคะ ให้คนที่มาตอบในเรื่องของแบบสอบถามตรงนี้ หรือแบบฟอร์มตัวนี้นะคะ เขาก็สามารถเลือกตัวเลือกได้นะคะ โดยระบบเนี่ยสามารถให้ใส่ได้ถึง 100 ตัวเลือกเลย นะคะ แต่ก็จะเลือกได้แค่ 1 ตัวเลือกเท่านั้น ถัดมาค่ะ Checkbox Group นะคะ ตัวนี้เป็นช่องรับข้อมูลที่เป็นตัวเลือกให้สามารถตอบได้มากกว่า 1 ตัวเลือกนะคะ โดยแอดมินสามารถเพิ่มตัวเลือกได้สูงสุดคือ 30 ตัวเลือกนั่นเอง นะส่วนตัว Radio Group นะคะ ตรงนี้จะเป็นการเลือกเช่นกัน แต่ว่าจะเลือกได้แค่คำตอบเดียวเท่านั้น นะคะได้สูงสุด 30 ตัวเลือกเลย แล้วก็ด้านล่างค่ะ ไฟล์อัปโหลด ตรงนี้จะเป็นการแนบไฟล์นะคะ หรือว่า สลิปการโอนเงินอะไรต่างๆ คือไฟล์เอกสารที่เราต้องการจะให้ลูกค้าเนี่ยอัปโหลดมาให้เรานะคะ โดยอัพได้สูงสุดคือ 5 ไฟล์ต่อ 1 แบบฟอร์มนะคะ สุดท้ายค่ะที่เป็น Date Field ตรงนี้จะเป็นการรองรับข้อมูลที่เป็นวันเดือนปีนะคะ ซึ่งเป็นแบบคริสตศักราชนะคะ ถ้าเราต้องการจะให้ลูกค้ากรอกระบุวันที่สำหรับวันที่โอนอะไรเงี้ย เราก็เลือก ประเภทช่องรับข้อมูลแบบนี้ได้ ซึ่งวิธีการนะคะในการที่เราจะนำมาใช้เนาะก็ คลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากมาทางด้านซ้ายมือได้เลย ซึ่งในที่นี้เนี่ยระบบมีมาให้อยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องของชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะคะ ถ้าเราอยากจะแก้ไขก็สามารถทำได้โดยการที่นำเมาส์ไปคลิกนะคะที่สัญลักษณ์ ดินสอเนาะเข้าไปนะคะจะเป็นการแก้ไขข้อมูลด้านใน หรือเราอยากจะลบ ช่องรับข้อมูลตรงนี้ออกในกรณีที่เราไม่ต้องการนะคะ หรือว่าจะ Copy ก็คือเป็นการคัดลอกได้เลยเนาะใน 1 ช่องรับข้อมูลจะสามารถทำได้ 3 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะใช้ข้อมูลที่ระบบมีมาให้นี่แหละ ก็คือมีชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะคะ ส่วนช่องรับข้อมูลอื่นๆเช่นอยากได้เป็นให้ลูกค้ากรอกเป็นเลข หมายเลขการสั่งซื้อนะคะ ก็เลือกเป็นแบบ text field แล้วกัน ก็คลิกค้างไว้ค่ะ แล้วก็ลากมา วางในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็คลิกที่สัญลักษณ์รูปดินสอค่ะ เพื่อเข้าไปแก้ไขตรงป้ายชื่อที่จะแสดงผลด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคำว่าอีเมลเบอร์โทร เราก็มาเปลี่ยนเป็นตามข้อมูลที่เราอยากจะให้ลูกค้ากรอกเข้าไปนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าต้องระบุข้อมูลในส่วนนี้ไหมนะคะ ถ้าติ๊กเอาไว้ว่าระบุเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นดอกจันสีแดงแบบนี้ แปลว่าต้องกรอกข้อมูลในช่องนี้นะคะ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดปิดได้เลย แบบนี้นะคะ ในแบบฟอร์มของการยืนยันการโอนเงินเนี่ยเราอาจจะต้องการแบบ ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เช่นอุ้มอยากได้เป็นตัว select ก็คือเป็น drop down ให้ลูกค้าเลือกนะคะ เราอาจจะให้เขาระบุว่าเขาจะโอนเงินเนี่ยคือโอนเข้ามายังบัญชีธนาคารอะไรนะคะ ก็คลิกที่แก้ไขค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีตัวเลือกอื่นๆเพิ่มเติมก็คลิกเพิ่มตัวเลือกได้เลย ตรงนี้ก็ต้องระบุด้วยนะคะ ก็ติ๊กไว้ จากนั้นกดปิดค่ะ หรืออยากจะมีรายละเอียดอื่นๆ เช่นมีพวกเป็นแบบ radio button นะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยระบุข้อมูลเพิ่มเติม เช่นแบบสินค้าที่เขาซื้อเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละธุรกิจนะคะสำหรับตัว แบบฟอร์ม อุ้มยกตัวอย่างให้ละกันเนาะ จากนั้นก็กดปิดค่ะเพื่อเป็นการบันทึก ซึ่งส่วนนี้เราอาจจะมีบางช่องที่ไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลก็ได้นะก็กดปิดไปนะคะ ถัดมาที่ต้องมีแน่นอนก็คือเป็นพวกไฟล์อัปโหลด เพราะว่าเราต้องการให้เขาส่งสลิปหรือว่าหลักฐานการโอนเงินมานะคะ ก็คลิกแล้วก็ลากมาได้เลย แก้ไขชื่อไฟล์ตรงนี้นะคะ ต้องระบุด้วยก็ติ๊กไป ช่องวันที่นะคะจะเป็นวันที่โอน ประมาณนี้นะคะ ข้อมูลแต่ละส่วนที่เราดึงมานะคะ ที่เป็นช่องของการรับข้อมูลเนี่ย เราก็สลับตำแหน่งกันได้โดยการคลิกค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นลงนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นหมายเหตุ กดปิดไป แล้วก็ด้านล่างสุดค่ะ ที่เป็นปุ่มตรงนี้นะคะ เราสามารถแก้ไขชื่อปุ่มได้ คลิกที่สัญลักษณ์รูปดินสอ แล้วก็แก้ไขนะคะ เป็นปุ่มยืนยันการโอนเงิน เรียบร้อยนะคะ ก็รายละเอียดของการสร้างแบบฟอร์มของเรานะคะ ตรงนี้เป็นสร้างเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ว่าบางธุรกิจเนี่ยอาจจะแบบมีช่องรับข้อมูลมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับแบบฟอร์มที่เราออกแบบนะคะ จากนั้นค่ะเมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกค่ะ ตอนนี้แบบฟอร์มที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยก็ถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มาแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์ ถ้าเราต้องการจะให้แสดงผลก็นำเมาส์ไปแตะที่ฟันเฟืองค่ะ จากนั้นมาเลือกแบบฟอร์มจากที่สร้างไว้ ระบบก็จะมีแบบฟอร์ม 2 แบบอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะคะ คือมีแบบฟอร์มมาตรฐาน แล้วก็แบบฟอร์มกำหนดเอง แล้วก็เลือกเป็นแบบฟอร์มยืนยันการโอนเงิน แบบนี้ นะคะ ก็จะมาแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะแก้ไขแบบฟอร์มตรงนี้ทำได้นะคะ ในกรณีที่ยังไม่เคยมีลูกค้าหรือท่านใดเนี่ยที่เข้ามากรอกข้อมูล ก็ยังจะแก้ไขแบบฟอร์มต่างๆได้ ก็นำเมาส์ไปแตะที่ฟันเฟืองแล้วก็เลือกแก้ไขแบบฟอร์ม อาจจะอยากสลับตำแหน่งเพิ่มลบช่องรับข้อมูลทำได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าจะบันทึกเป็นแบบฟอร์มใหม่หรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ รวมถึงการกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มตรงนี้นะคะ จะถูกส่งไปที่ระบบ CRM ด้วย ถ้าเรามีการให้ลูกค้าระบุ 3 ช่องนี้ก็คือชื่อนามสกุล เบอร์โทร อีเมลนะคะ ถ้ามี 3 ช่องนี้เนี่ย ระบบจะส่งไปให้ที่ระบบ CRM โดยอัตโนมัติเลย เมื่อมีคนกรอกข้อมูลเข้ามานะคะ การตั้งค่าเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าในการเชื่อมต่อกับระบบ CRM ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเชื่อมต่อเอาไว้ให้ จริงๆ ระบบจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องมี 3 ช่องหลักๆ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็กรณีที่เราถ้าไม่ใช้ตัว section ตัวนี้นะคะ ก็เลือกลบ section นี้ได้ สามารถลากสลับตำแหน่งของตัว section ที่เราสร้างมาได้แบบนี้นะคะ แต่กรณีที่เราอยากจะลบแบบฟอร์ม หรือว่ามีการเพิ่มแบบฟอร์มใหม่เนี่ย นอกเหนือจากตรงที่การเพิ่ม section แล้ว เรายังสามารถทำได้ตรงนี้ค่ะ ที่แท็บเมนูของแบบฟอร์มมุมบนด้านซ้ายมือนะคะ คลิกเข้าไปจะมีเรื่องของรายละเอียดการติดต่อกลับ เวลาที่ลูกค้ากรอกแบบฟอร์มเข้ามาเราก็สามารถมาดูรายละเอียดได้ในรายการติดต่อกลับตรงนี้นะคะ จะบอกว่า กรอกมาวันไหนเวลากี่โมง แล้วก็มากรอกใส่แบบฟอร์มอะไรนะคะ รวมถึงถ้าเราต้องการจะแก้ไขหรือว่าต้องการจะลบแบบฟอร์มเนาะก็มาคลิกที่แบบฟอร์มกำหนดเองตรงนี้ค่ะ จริงๆในหน้านี้สามารถเพิ่มแบบฟอร์มได้นะคะ แล้วก็เลือกลบได้ แต่ต้องเป็นแบบฟอร์มที่เราไม่ได้ดึงมาใช้งานนะคะ จึงจะสามารถลบได้ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับข้อมูลของการสร้าง section แบบฟอร์มนะคะ ก็ จะเป็นรูปแบบหน้าตาดีไซน์ตัวใหม่เลยนะคะ และสำหรับในคลิปหน้าถ้ามีรายละเอียดใดๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานตัวเว็บไซต์นะคะอุ้มก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ